เสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์ก เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตช่วยในการขยายกิจการหรือเป็นการช่วยเพิ่มช่องทางการขายให้กว้างขึ้น โดยเน้นการกระจายข่าวสาร สื่อโฆษณา โปรโมตสินค้า ทำให้ผู้คนภายนอกได้รับรู้และเห็นสินค้าของเราผ่านช่องทางออนไลน์ เพิ่มช่องทางการเลือกซื้อสินค้าให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้น เจาะกลุ่มเป้าหมายที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในโลกออนไลน์มากกว่าการออกไปใช้จ่ายข้างนอกบ้าน แอปพลิเคชันจะช่วยในการช่องการขายกับสื่อโฆษณา Perception ในการสร้างแบรนด์หรือธุรกิจใดๆให้ประสบความสำเร็จ คงหนีไม่พ้นการทำให้คนรับรู้ในการมีอยู่ของแบรนด์ หรือที่เราเรียกว่าการสร้างแบรนด์ Awareness ซึ่งมันก็คือการสร้างให้เกิดการรับรู้ในตัวธุรกิจในมุมมองของลูกค้า เอ็กต้า การทำให้ได้มากกว่าที่คิดคือ ผู้ประกอบการในปัจจุบันต้องมีการกำหนดการดำเนินธุรกิจที่เป็นความท้าทายอยู่ตลอดเวลา ธุรกิจจึงจะสามารถสร้างความเหนือชั้นในการแข่งขันกับธุรกิจอื่น มีปัจจัยที่สำคัญที่มีผลต่อการพัฒนาความสามารถในการดำเนินงาน และทำให้ธุรกิจเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว คือผู้ประกอบการต้องใช้กลยุทธ์มุ่งสร้างผลิตภัณฑ์ และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานให้มากกว่าคู่แข่งขัน และการบริหารงานของผู้ประกอบการมีผลประกอบการที่เพิ่มสูงขึ้นและสร้างความเจริญเติบโต ดีไซน์ การออกแบบธุรกิจให้เกิดประสิทธิภาพโดยการทำรูปแบบของเสื้อผ้าให้มีความแปลกและไม่เหมือนใคร สร้างจุดสนใจให้กับตัวสินค้า มุ่งเน้นไปทางความต้องการของผู้บริโภคส่วนมาก และเข้าถึงความต้องการของตลาด สร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับสินค้าว่าไม่ซ้ำกับร้านอื่นในการค้า Excitement ประสิทธิภาพของแบรนด์ บุคลิกภาพของแบรนด์ที่มีความน่าตื่นเต้น เร้าใจ สดใส มีความมั่นใจ และทันสมัยอยู่เสมอ แบรนด์เหล่านี้มักจะวางโพซิชันนิ่งเพื่อกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มคนรุ่นใหม่